สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีกุมกันนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนนะคะ เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า แต่ไพ่จะสื่อว่าตอนนี้ชาวราศีกุมคนที่ทำงานประจำหรือว่าจับงานอะไรบางอย่างนะคะ ก็รู้สึกอึดอัดจากงานที่ทำหรือความคิดอะไรหลายอย่างที่ตัวเองต้องมากระทำ ตัวเองรู้สึกว่าการกระทำในครั้งนี้ตัวเองไม่เห็นด้วย คือลึกๆแล้วไม่อยากทำแต่มีความจำเป็นต้องทำเพื่อหน้าที่ ความรู้สึกของตัวเองมีความขัดแย้งกันนะคะ ขัดแย้งกันกับตัวเอง การกระทำแล้วก็กับความรู้สึกขัดแย้งกันนะคะ แล้วเรามาดูจุดภาระหน้าที่ของการงานนะคะ ภาระหน้าที่ของการงานของ ชาวราศีกุมตอนนี้ ขึ้นไพ่ ราชินีถือถ้วยนะคะ ราชินีถือถ้วยอยู่ อาจจะ มองว่าชาวราศีกุม อึดอัดอาจจะ ทำงานเนี่ย เรื่องของการงานเนี่ย คือต้องดูแลคนอื่นทำให้ตัวเองอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ไพ่จะสื่อว่าหลายๆอย่างตัวเองไม่เป็นตัวของตัวเอง ตัวเองรู้สึก สับสนแต่ไพ่บอกว่าให้เราอะแสดงความเป็นตัวของตัวเองให้คนอื่นเห็นบ้างถึงจะดีนะคะ แนวทางของไพ่จะออกไปในลักษณะบางอย่างนะคะ บางอย่างเราต้อง แสดงออกให้คนอื่นเห็นบางอย่างก็ปิดบังเอาไว้บ้าง แต่ถ้าเรา ไม่แสดงความรู้สึกของตัวเองให้คนอื่นเห็นบ้าง เราจะถูกเอาเปรียบ เป็นไพ่ของการ ถูกเอาเปรียบได้เหมือนกันนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า มันมีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะคะ ได้งานใหม่แต่ให้ดูให้ดีนะคะ ระหว่างงานใหม่งานเก่าที่เราจะเดินไปข้างหน้า ให้ดูให้ดีว่า งานใหม่ที่กำลังจะได้อาจจะไม่ดีเท่ากับงานเก่าที่เราทำอยู่ ตรงนี้ก็คือ ดูการตัดสินใจดูข้อมูลการตัดสินใจให้ดีนะคะ ชาวราศีกุม ต่อไปเรามาดูเรื่องของตำแหน่งของการเงินนะคะ ตำแหน่งของการเงิน มีโอกาสได้เงินนะคะ ชาวราศีกุมมีโอกาสได้เงินเกี่ยวกับ การเกี่ยวข้องกับ การสื่อสารหรือว่าธุรกิจต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงิน คนที่มีปัญหาทางด้านการเงินเดือนพฤษภาเนี่ย ชาวราศีกุมการเงินจะดีขึ้นมากนะคะ จะดีขึ้นมากๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องของการเงินนะคะ การเงินปัญหาการเงินที่ผ่านมาเนี่ยแก้ได้หมดแล้วนะคะ พอมาเดือนพฤษภาถือว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ดี แล้วชาวราศีกุมนะคะ ดีตรงไหนรู้เปล่าคะดีตรงที่ว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ เข้ามาช่วยเหลือทางด้าน การดูแลชีวิตเราให้ดีขึ้น ทุกอย่างขอให้เราเข้าไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็จะช่วยแก้ปัญหาแต่ให้เรา แสดงออกมาจากความรู้สึกของเรา เพราะว่าที่ตอนนี้ชาวราศีกุมที่รู้สึกเครียดๆเพราะว่าเก็บความรู้สึกเอาไว้เยอะไม่แสดงออกทำให้รู้สึกเครียด ตอนนี้บอกว่าให้มีอะไรก็ให้บอกกล่าวผู้ใหญ่บ้างถึงจะดีนะคะ ชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะได้เงินบอกแล้วว่าเมื่อกี้มีโอกาสที่จะได้เงินนะคะตำแหน่งของคู่หรือคู่หุ้นส่วนนะคะ ถือ สิบเหรียญ กษัตริย์ถือเงินนะคะกษัตริย์ถือเงิน ถือว่าโชคดีเจอคู่หรือหุ้นส่วน อาจจะชวนเราทำธุรกิจนะคะถือว่าดีกับคู่หรือหุ้นส่วนหรือเพศตรงกันข้ามถือว่า ดีมากนะคะดีมาก มีอีกจุดหนึ่งจุดเสียของชาวราศีกุมที่ต้องระวังก็คือ ความใจร้อนนะคะความใจร้อน ก็ต้องก็ต้องระวังนะคะหรือว่าความขัดแย้งอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังเพราะไพ่อยู่ในจุดเสียเป็นไพ่เด็กถือดาบเด็กถือดาบก็คือต้องมีเหตุผลให้มากๆการที่จะคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องคุยด้วยเหตุผลไม่ใช่คุยกับ เรื่องของความรู้สึกนะคะให้เอาเหตุผลเข้ามาคุยแล้วถึงจะดีแล้วไพ่ของตำแหน่งครอบครัวนะคะของครอบครัวขึ้นไพ่กษัตริย์ถือดาบก็คือปัญหาครอบครัวที่คุณต้องเผชิญอยู่ในครอบครัวทุกๆอย่างถือว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยแก้ไขได้นะ ชาวราศีกุมในเดือนในเดือนพฤษภาเนี่ยการเงินดีในส่วนของครอบครัวก็ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้นะคะแล้วขึ้นไพ่พระมาพอขึ้นไพ่พระมาก็คือได้รับการสนับสนุนจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ให้สวดมนต์ไหว้พระนะคะทำบุญนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่พระมา ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ต้องระวังอยู่เรื่องเดียวนะคะเรื่องของการตัดสินใจผิดพลาดนะคะชาวราศีกุม ในส่วนของการงานนะคะมีอยู่เรื่องเดียว ก็ต้องระวังตรงจุดนี้หรือไม่ก็เปิดเผยข้อมูล ของตัวเองทั้งหมด จนทำให้ตัวเองเดือดร้อนอสิ่งที่ต้องระวังนะคะสิ่งที่ต้องทำก็คือการสวดมนต์ไหว้พระไปทำบุญนะคะแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะการทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงกันเลยคนหนึ่งถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ